มาสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาเอาผักตบไปใส่กับตัวของไส้ไก่ที่เราขุดไว้เนาะ
ได้ นี่เจอผักอะไรด้วย
ผักอะไรอะตัวเอง
โอ้ มันคือผักแว่น
ผักแว่น
ใช่
ที่อยู่ตามทุ่งนาใช่ไหม
นี่ ใช่ปกติมันจะขึ้นตามทุ่งนาจะบอกว่าหากินยากมากแถวนี้เพิ่งเคยเห็น ปกติไม่เคยเจอ
คือว่าแถวนี้ไม่เคยเจอเนาะ
ใช่เพิ่งจะเห็น
เดี๋ยวเราจะเอาไปขยายพันธุ์ไว้
โอ้เอาไว้กินกับส้มตำไว้กินกับน้ำพริกอร่อยมาก
แต่ทางแถวบ้านตัวเองนี่คือเยอะ
ใช่เยอะ
แถวนี้ไม่เคยเห็น
ใช่แถวนี้ไม่ค่อยมีนี่
นี่ โอ้โห
ยอดอ่อนๆเอาไว้ไปกินกับส้มตำอร่อย
เดี๋ยวเอาไปใส่
ใช่เอาไปใส่ไปขยายพันธุ์ไว้
อืมเดี๋ยวเอาไปขยายพันธุ์ไว้
อืม
นี่ครับทุกคนวันนี้ก็นี่เดี๋ยวผมจะเอานี่เลยเป็นผักตบชลาอืมผักตบชวาทุกคนนี่ เดี๋ยวจะเอาไปใส่คลอง ไส้ไก่ที่ว่าขุดไว้นะทุกคนนี่ โอ้โหเดี๋ยวจะเอาไปแบบกอใหญ่ๆเลย อย่างนี้เลย นี่เอาไปขยายพันธุ์ นี่ เดี๋ยวเราเอาไปเดี๋ยวผมจะเก็บไปเยอะๆเลย นี่ทุกคนได้แล้วผักตบอันนี้ก็เก็บไปเลย เต็มถุงปุ๋ย เนาะ
ทั้งตบทั้งแว่น
ทั้งตบทั้งแว่นเลยเดี๋ยวเอาไปขยายพันธุ์ที่
อืม
คลองไส้ไก่อ่าคลองน้อยๆ ไป นี่ทุกคนอันนี้ก็เป็นพันธุ์ปลานิลนะครับผมเดี๋ยวผมจะปล่อยลงนี่เลย ปล่อยลงเลย ในส่วนของผักตบอันนี้ผมก็จะเอามาทำการล้างน้ำก่อนนะครับก่อนที่จะโยนลงใส่ของไส้ไก่นะครับนี่ผมก็เอามาล้างนิดหนึ่งนะครับผม ก็เอามาใส่ตัวของไส้ไก่นะครับอันนี้ผมก็ว่ายังเอามาเยอะไม่พอนะครับเดี๋ยวไว้ค่อยไปเอามาใส่อีกนะครับ อย่างน้อยก็การที่เราใส่ผักตบไว้ก็อาจจะ ช่วย บังแดดนะครับให้กับปลาภายในของไส้ไก่ของเราได้ด้วยนะครับผม และในส่วนของตัวผ้าใบนะครับผมจะเอาดินกบตัวผ้าใบไว้นะครับแล้วก็ใส่น้ำให้สูงนะครับใส่น้ำให้สูงเลยนะครับเพื่อให้ตัวน้ำปิดผ้าใบไว้นะครับ เพื่อที่จะให้ผ้าใบของเราเนี่ยได้อยู่กับเราไปได้นานๆนะครับผมของไส้ไก่ของน้อยๆนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมสวัสดีครับ